สวัสดีครับ พบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็นการเดินทางจากอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกไปที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่หรือไม่ ดึกๆมาอยากกินขนม แต่ไม่รู้จะทานอะไร จะออกไปซื้อของกินก็ลำบาก กลัวโรคโควิด -19 ฮ่าฮ่ากินขนมก็แล้วกัน ไม่ต้องลำบากก็ไปหาซื้อที่ไหน สั่งได้จากเพจขนมเปี๊ยะไส้ล้น by KN ไส้ล้นๆแป้งบางๆ <laughs> ขนมเปี๊ยะที่คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจขนมเปี๊ยะไส้ล้น by KN สำหรับการเดินทางจากอำเภอนครไทยไปที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมเคยถ่ายทำไว้ เมื่อคลิปก่อนๆนะฮะที่เราเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยที่ผมได้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ โดยเดินทางมาจากอำเภอด่านซ้ายมาที่อำเภอนครไทยนะครับ ส่วนในรอบนี้ที่ผมมาทำอีกรอบนึงนะครับ ก็เพราะว่าผมได้เดินทางกลับนะครับ โดยใช้ถนนเส้นนี้แหละนะฮะ ก็เลยถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ามันมีมุมบางมุมที่ผมมองแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอาศัยจังหวะนี้นะครับ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเดินทางครั้งนี้นะครับใช้ถนนหมายเลข 2013 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหมายเลข ถนนหมายเลขนี้นะครับได้มีจุดเริ่มต้นจาก บ้านแยงนะครับอำเภอนครไทยนะตรงที่เป็นแยกที่ไปประจบกับถนนหมายเลข 12 นะครับที่ผมได้ถ่ายจากขอนแก่นไปจังหวัดน่านนะครับ ก็มาสุด ตรงที่บ้านโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมถ่ายมาให้ดูเนี่ยนะครับก็เป็นระยะทางสั้นๆนะครับประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะก็หลายๆจุดนะครับผมไม่ได้ถ่ายนะอย่างเช่นจุดที่ แยกไป ภูทับเบิกนะครับตรงนั้นรู้สึกจะไม่ได้ถ่ายมาไว้ให้ดูนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะ ช่วงที่ผมเดินทางผ่านจุดนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะค่ำแล้วนะครับ แล้วก็ มีความมืดจากการที่มีเมฆฝนด้วยนะครับ ก็เลยจะทำให้ดูมืดไปนิดนึงนะครับ สำหรับการเดินทางจากอำเภอนครไทยไปอำเภอด่านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นถนน2เลนตลอดสายเลยนะ ก็เป็นถนนที่ขับไม่ยากนะครับ สามารถที่จะขับกันได้ง่ายๆนะ ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็มากันได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีผู้ที่มีประสบการณ์นั่งประกบมาด้วยนะครับ เพราะว่าบางโค้งก็ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับบนถนนสายนี้เนี่ยก็จะมีรถบรรทุกวิ่งผ่านบ้างประปรายนะครับ ผมก็เจอบ้าง ไม่ใช่ว่าเจอบ้างสิ มาทีไรก็เจอนะครับ ทั้งรถพ่วงทั้งรถ18ล้อนะครับ ก็เป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ เจอทีนึงก็10กว่าคันอะไรประมาณนี้นะฮะ ในระหว่างที่ เดินทางนะ แต่ว่าในรูทนี่จริงๆอ่ะที่ผมเดินทางก็เจอประมาณ 3-4 คันนะครับ ในช่วงประมาณเกือบๆชั่วโมงที่อยู่ ระหว่างอำเภอนครไทยไปด่านซ้ายนะครับ จริงๆจุดที่ผมอยากให้ดูครับก็คือจุดนี้แหละนะครับ <laughs> ก็พอดีมันมีควันไฟอ่ะ <laughs> มันก็เลยเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ อาจจะเป็นเพราะผมมาแล้วมันค่อนข้างจะมืดด้วยแหละนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นวิวนะ คือวันนี้ผมเดินทางจาก อุดรธานีมานะฮะ ผมมาผ่านตรงนี้แล้วก็พอดี ผมจอดรถนะฮะ แล้วก็พักนะ จอดพักก็ลงมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็มองมาทางท้ายรถนะ แล้วก็เห็นโอ้มุมนี้สวยจังเลยอ่ะนะครับ ก็เลย ตั้งใจเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับมาเมื่อไหร่ก็จะถ่ายให้ดูกันนะ แต่ผลปรากฏว่ามาถ่ายแล้วก็โอ้ยตายแล้วออกมาไม่สวยอย่างที่คิดไว้นะ แต่ยังไงซะนะครับ ก็ตั้งใจถ่ายแล้วก็เลยลงไว้นะครับ เพื่ออย่างน้อยก็เป็น บันทึกหน้าหนึ่งนะจะได้ให้คนที่เข้ามารับชมนะครับได้รับทราบถึงบรรยากาศนะฮะว่าถนนเส้นนี้บรรยากาศเป็นประมาณไหนเนาะอาจจะมีวิวที่เห็นจากในภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางอ่ะก็คงจะมีความประทับใจกับวิวทิวทัศน์นะครับที่มีอยู่สองข้างทางเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วจุดที่ผมตั้งใจจะโชว์อ่ะมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับก็มีหลายจุดนะครับ ระหว่างหมู่บ้านช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ทำ ข้อมูลไว้นะฮะว่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะเอาไว้ให้มีเดี๋ยวจะมีแฟนคลับท่านหนึ่งนะฮะจะมาให้ข้อมูล <laughs> นะครับก็มีหลายๆท่านด้วยแหละนะครับไม่ได้มีท่านเดียวก็มาให้ข้อมูลอยู่เสมอๆนะฮะก็จะได้เป็นการสื่อสารสองทางเนาะ นะครับบางข้อมูลถ้าเกิดผมหาเองอะไรเองก็มีความไม่มั่นใจเยอะนะฮะถ้าเกิดให้ผมมาหาข้อมูลใส่ไปหนักๆเนี่ยก็เกรงว่า ถ้าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยแล้วผมต้องลบคลิปเนี่ยผมก็คงจะเสียใจไม่ใช่น้อยฮะเพราะว่า กว่าจะถ่ายมาเนาะกว่าจะมาเรียงกว่าจะใส่เสียงทำนู่นนี่นั่นนะฮะด้วยความที่งานผมก็ยุ่งพอสมควรนะเนาะก็ เอาแต่ผมไหวนะครับแล้วก็ข้อมูลอะไรที่มีใครอยากทราบเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามนะแล้วก็ คอมเมนต์ตอบกันได้นะครับให้มันกลายเป็นกระทู้หนึ่งที่คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับมาพูดคุยกันดีกว่านะ สำหรับการขับรถบนถนนหมายเลข2013นะครับสิ่งหนึ่งที่พึงระวังก็คือ ชุมชนนะครับเพราะว่ามี ชุมชนค่อนข้างจะเยอะนะครับบางทีอาจจะมีชาวบ้านนะฮะพาลูกเด็กเล็กแดงนะเล่นกันอยู่สองข้างทางนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมลองมองด้านบนฮะเหมือนจะมีก้อนหินก้อนหนึ่งนะอยู่ข้างบนขวามือตรงนั้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่า เป็นหินผาอะไรนะ ผมคิดว่า ชาวบ้านน่าจะเห็นมาก่อนผมหลายๆหลายๆครั้งแล้ว แล้วก็น่า จะมีชื่อนะครับ ซึ่งผมหาข้อมูลไม่เจอจริงๆนะฮะ ใครที่มีบ้านอยู่แถวนี้นะครับ พอจะทราบว่าหินลูกนี้มีชื่อไหมอะไรไหมนะ ก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเด่นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแท่นด้วยนะ โอ้สวยอยู่ แต่ว่าทางขึ้นทางลงเนี่ยผมมองไม่เห็นนะครับ คืออาจจะมีทางเดินขึ้นไปนะ ผมว่าชาวบ้านเขาอาจจะไปหาของป่ากันก็อาจจะ เคยขึ้นกันไปกันบ้างนะครับ สำหรับวิวด้านซ้ายมือผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุบลงไปนะครับ แล้วก็มีภูเขา อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เป็นวิวที่สวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถมากันเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่า วิวตรงนี้นะครับสวยงามพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าผมจะมีร้านกาแฟอยู่2ร้านนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีโอกาสที่จะได้แวะนะ ด้วยความที่ช่วงนี้ สัญญาณโทรศัพท์ผมไม่ค่อยจะมีนะครับ อยากแวะอยู่ฮะ แต่ว่าถ้าแวะแล้วเนี่ยบางครั้งโทรศัพท์ผมมันใช้งานไม่ได้นะฮะ คือบางครั้งอยากแวะนะ แล้วก็อยากจะนั่งเคลียร์งานสักแป๊บนึงเงี้ย มันก็ทำอะไรไม่ได้ไง มันก็เลยแวะไม่ได้นะครับ แล้วก็บางครั้งมีโทรศัพท์เข้าก็ติดต่อไม่ได้อีกนะฮะ งานยุ่งมันใหญ่นะ <laughs> นะครับ ก็เลยไม่เคยจะได้แวะสักทีนะ แน่นอนครับ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ผมก็จะแวะแล้วก็ถ่ายภาพนะ แล้วก็อัพไว้ในเพจอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องเพจนะครับ เรื่องเพจ เรื่อง Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ ที่ผม ทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมได้กดติดตามกันไว้นะฮะ จริงๆก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้อัพเท่าไหร่นะ <laughs> นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ด้วยความที่ทำเองคนเดียวหมดเลยนะครับ ก็ ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เลยนะฮะ ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลอยู่นะว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะฮะ อาจจะอัปเดตกันน้อยไปหน่อยนะครับ ยังไงก็ ขออภัยล่วงหน้านะครับ จะพยายามทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากสุดหมู่บ้านนี้ไปนะครับข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็จะเจอกับหนทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยวพอสมควรนะครับ ก็ เริ่มยากครับเริ่มยากแล้วก็ถ้าหากว่ามีรถบรรทุกนะครับวิ่งนำหน้าเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราขับรถกันลำบากนะฮะบางทีก็ไม่มีจังหวะแซงละนะครับในช่วงนี้นะยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับ ก็ เนี่ยฮะก็จะเป็นสีเขียวขจีสีสดใสแบบนี้นะ ตอนนี้เริ่มมืดนะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็ยังพอเห็นวิวเห็นก้อนเมฆนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ6โมงกว่าแล้วนะ ผมก็ยังไม่ถึงด่านซ้ายเลยนะครับ วันนี้จุดหมายปลายทางผมก็อยู่อีกไกลฮะ ก็ยังอยู่บนถนนหมายเลข2013เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้เลี้ยวแยกไหนนะฮะ ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะ พูดถึงถนนหมายเลข 2013 เนี่ยนะครับจากนครไทยมาด่านซ้ายเนี่ยก็มีแฟนๆรายการหลายๆท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมแล้วก็ให้เกียรติคอมเมนต์บอกผมนะฮะว่าเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางขึ้นมาภาคเหนือกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคือบางท่านไม่ได้ไปเส้นที่เป็นถนนหมายเลข 12 นะครับก็จะใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางนะเพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับ จะไม่ได้พาเราเข้าไปที่อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะครับเหมือนถนนหมายเลข 12 นะครับก็เลยทำให้ล่น ระยะทางไปได้มากพอสมควรนะครับ หลังจากขับรถมาไม่นานนะครับก็จะถึงกับแยกที่เราสามารถที่จะไปภูลมโลได้นะครับ ผมเองยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับแต่ว่าเห็นป้ายอยู่2ทางแล้วนะครับสามารถไปได้อยู่2ทางคือทางหนึ่งก็ บนถนนเส้นหนึ่งนะครับที่เราเดินทางจากด่านซ้ายไปที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือสามารถที่จะขึ้นจากถนนหมายเลข2013ตรงนี้ได้นะ สำหรับภูลมโลเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับก็ มีต้นนางพญาเสือโคร่งนะกว่า 100,000 ต้นนะครับพื้นที่ประมาณ 1,000 กว่าไร่เนี่ยนะ ปลูกอยู่นะก็ หลังจากเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะก็เพิ่งทราบนะฮะว่า เขาเป็นที่ท่องเที่ยวประมาณไหนนะฮะก็เป็น สถานที่มีต้นพญาเสือโคร่งเยอะมากๆเลยนะ สำหรับภูลมโลเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยนะเป็นสถานที่ที่ ชาวเขานะครับชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยนะฮะได้ปลูกกะหล่ำปีนะ แล้วก็ต่อมาทางอุทยานเนี่ยเขาต้องการให้ชาวม้งนะครับออกจากพื้นที่จึงได้ตกลงกับชาวม้งนะครับให้ปลูกพญาเสือโคร่งสลับกับกะหล่ำปลีนะครับแล้วก็ต้องออกภายในพื้นที่ของอุทยานเป็นเวลา3ปีนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะจนในปี 2550 นะครับภูลมโลก็เต็มไปด้วยต้นพญาเสือโคร่งนะเป็นพื้นที่กว่า 1,200 ไร่นะฮะ สำหรับใครที่มีโอกาสนะครับก็ลองมาชมกันนะครับผมก็รอมีโอกาสนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงฤดูฝนนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวต้องหาเวลามาละนะไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผมก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปนะเพราะว่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับช่วงนี้คืออุทยานแห่งชาติ น่าจะทุกแห่งแหละนะครับปิดไม่ให้เข้าชมนะ กางเต็นท์ก็กางไม่ได้นะครับช่วงนี้ผมก็เลยต้องพักโรงแรมไปยาวๆเลยนะฮะ ใครที่ขับรถมาจนถึงด่านเมื่อสักครู่แล้วนะฮะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าโค้งข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกนะครับ ก็จริงๆถ้าเกิดเรามาก็จะเห็นวิวที่สวยงามนะครับก็จะเป็นขาลงนะขาลงไปที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ สำหรับอำเภอด่านซ้ายนะ ถ้าเรามาจากทางหล่มสักนะครับ มาจากทางหล่มเก่าก็จะเจอกับ วิวทิวทัศน์ขาลงมาที่อำเภอด่านซ้ายก็สวยงามเหมือนกันครับเหมือนที่ผมเคยทำรูทไว้เป็นถนนหมายเลข2014นะฮะ แต่ว่าอันนั้นเป็นขาขึ้นเนาะก็จะไม่ได้เห็นวิวแต่ว่าจะมีจุดชมวิวนะครับสำหรับเส้นทางหมายเลข2013ที่มุ่งหน้าเข้าด่านซ้ายถนนเส้นนี้ ก็มีวิวที่สวยงามนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนกันอยู่นะ ผมไม่มั่นใจว่าจะมีการทำจุดชมวิวเหมือนกับทางหมายเลข2014ไหมนะครับก็หวังว่าจะมีนะเพราะว่าเป็นวิวที่สวยพอสมควรนะครับแต่ว่า เท่าที่สังเกตก็ค่อนข้างจะแคบนะฮะถ้าเกิดทำจุดชมวิวตรงโค้งผมก็คิดว่าไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่นะเพราะว่าบางครั้งนักท่องเที่ยวนะฮะที่สนใจชมวิวอ่ะจะจอดรถกันแบบ ไม่ได้ระวังอ่ะนะฮะแล้วก็ รถบรรทุกนะครับที่มาก็ ผมก็ไม่ได้ว่าแกขับไม่ดีนะแต่ผมก็เป็นห่วงนะฮะบางทีเกิดความขัดข้องขึ้นมาเนาะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะครับ เอาเป็นว่าจะให้มีจุดชมวิวหรือไม่ให้มีจุดชมวิวเนี่ยนะ หรือว่าใครจะจอดชมวิวทั้งที่มันไม่มีจุดชมวิวเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าจอดรถทางโค้งกันนะฮะบางทีรถลงเขามาเนาะแล้วก็มาเจอตรงโค้งนะฮะก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ สำหรับโค้งนี่ก็เป็นอีกโค้งหนึ่งที่อันตรายนะคิดว่าน่าจะรื้อใหม่หมดนะครับถนนน่าจะกว้างกว่านี้แหละนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเนี่ยอย่างผมขับมาก็ ดึงเกียร์2เกียร์3ลงมาละนะฮะปกติผมจะเป็นคนที่เข้าโค้งค่อนข้างจะแรงนะฮะแต่ว่าพอเจอถนนเปียกทีไรก็อดไม่ได้ที่จะต้อง <laughs> ระวังนะฮะ ก็ใช้เกียร์ดึงลงมานะครับไม่ได้เหยียบเบรกเท่าไหร่นะ เนี่ยครับก็เป็นช่วงที่ทำถนนนะครับจะมีขี้โคลนนะมีโคลนแล้วก็มีฝนนะ ก็ค่อนข้างจะอันตรายครับผมก็มาเจอกับรถพี่ใหญ่เขานะฮะ ก็ไม่กล้าแซงฮะบอกตรงบางทีผมกลัวแซงแล้วก็จะท้ายสะบัด นะผมก็เนี่ยนะฮะมีรถมาพอดีด้วย ก็เลยไม่ได้แซงนะครับก็เลยตามตูดแกไปนะหลังจากนั้นผมก็เห็นรถคันนึงฮะตามหลังผมมานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแสดงเจตจำนงนะฮะว่าฉันจะไปก่อนนะอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะผมไม่รีบฮะ ก็เลยเปิดไฟตบซ้ายฮะแล้วก็หลบให้เขาแซงไปก่อนนะครับก็พอดีว่าเป็นช่วงที่ผมสามารถแอบได้นะฮะพอดีผมกะว่าจะลองดูวิวแถวนี้มันจะลงได้ไหมอะไรไหมนะฮะ ก็พอลงไปก็ ผมไม่อยากให้รถเปื้อนนะบอกตรงก็เลยไม่ได้ลงนะนะฮะดูเป็นการขับรถที่สุดยอดนะก็ ไม่คอมเมนต์ถึงเขาแล้วกันนะ ก็กะว่าจะจอดถ่ายวิวตรงนี้นะฮะแล้วก็ลงรถนะแต่ว่า ด้วยความที่มันเปียกนะครับผมลงไปก็คงจะเป็นขี้โคลนนะฮะ ก็เลยไม่ได้ลงไปดูนะก็วิวสวยงามพอสมควรนะครับไม่พอสมควรแหละว่าสวยมากๆเลยนะ หลังจากนั้นผมก็แซงพี่ใหญ่มานะฮะก็ ในคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเท่านี้แล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ มีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมอาจจะพูดไม่ได้ไม่หมดนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดเปิดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับอยากให้ผมไปไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะตอนนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้ไปที่นู่นที่นี่นะ ตามคิวนะครับตามคิว <laughs> ของทุกคนที่แนะนำมานะครับก็ใครแนะนำก่อนหลังนะครับแล้วก็รอผมว่างนะแล้วก็รอโอกาสที่ผมจะได้ไปบริเวณที่คุณผู้ชม request กันเข้ามานะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับอย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็ ล้างมือกันบ่อยๆนะไปที่ไหนก็อย่าลืมประเมินความเสี่ยงด้วยนะครับโอเคครับผมเจอกันทริปหน้าครับสำหรับที่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ